กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอาจเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็คือมาอยู่ที่สวนบ่าวเอื้อจ้า บ้านบ่าวเอื้อจ้าพี่น้องจ้า มาหาเบิ่งผักเบิ่งหญ้าเพิ่นไว้เนาะ เพราะว่าสิได้ฮอดบุญบ้านบ่าวอาจแล้ว วันที่ 10 ก็สิได้เตรียมไว้ วันที่ 9 ก็มาส่องเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้อง มาหาจองไว้เนาะ จักหน่อยเพราะว่าราคาปลาก็สิบ่ได้ซะแล้วเฮ้ย ก็เลยมาหาจอบมาหาส่องเบิ่งสักเล็กน้อยเนาะ มาหาเบิ่งเป็ดเนาะ เบิ่งเป็ดเบิ่งไก่อะไรยังไงเพิ่นเนาะ จั่งใดก็ขอมกขอบใจหลายๆเด้อพี่ต้อมเด้อเนาะ ที่อุดหนุนเป็ดบ่าวเอื้อให้บ่าวอาจกับแม่นางฮงฮง จั่งใดก็ขอบใจอีหลีเนาะ มาพี่น้องสิพาเลาะเบิ่งผักเพิ่นบัดนี้ว่ามันอัปเดต พอกินแล้วบ่ พอขายแล้วบ่ กะหล่ำนี่ก็สิได้จองไว้อยู่จ้า น่าสิทันอยู่พี่น้อง น่าสิทันอยู่จ้า พุ้น งามคือหยังนี่ มาจ้า ตัวนี้คือเบี้ยผักกาดของเพิ่นเนาะ แต่ก็เริ่มใหญ่แล้ว เพิ่นบ่มีบ่อนปลูกแล้ว มีแต่ว่าสิเอาไว้ข้างอันคานานเลยเนาะ ตัวนี้ก็คือกะหล่ำปีของเพิ่นกำลังห่อหัวเนาะ ส่วนทางพุ้นก็คือห่อแล้วจ้า ห่อแล้วใกล้สิได้ตัดแล้วแหละเนาะ ทุจ้า เสียงบ่มีไปไสเบิดเนาะ เสียงน่ะเนาะ นี่พี่น้องกำลังห่อหัว ก็คือทรงสิทันอยู่แต่ว่า
เสียงขึ้นดัง
หรือจั่งใดเนาะ หรือว่าสิถ่าให้มันอันนั้นพุ้นบ่
คิดว่าน้อยๆ นี่ก็น้อยแน่เด้อ
เออ เพื่อลอกเปลือกออกเบิดก็ยังเหลืออยู่ปั้นน้อยนึง
แม่นบ่
เออ ก็สิทันอยู่แต่ว่าเฮ้ย จะได้สูตรความไวแล้วก็หามาใส่ สวัสดีจ้า มาหาแวะเบิ่งจักหน่อยพี่น้อง จั่งสิเมือ จั่งสิพากันเมือจ้า สิพากันไปหาปลูกอะไรยังไงอยู่สวนเจ๊ตุ้ยเนาะ ไปหาสูบน้ำใส่เพิ่นเนาะ ติดอยู่ดอก
มันคือตายซะเฮ้ยนั่นน่ะ
เอานะ ก็ว่าดินตัวมันแห้ง มันแหมโพด
มีส่วน
ได้
ผักอันนี้มัน
แต่เก่าตัวมีขี้แกบ ขี้อิหยัง ขี้งัว ขี้หมู ขี้หมาใส่ คือบ่เห็นตัวนั้น
ผักสลัดเขียวๆ นั่นน่ะ
ผักสลัดห่อนั่น
กาดแก้วนะ
กาดแก้วนั่น ตัวนี้ก็คือนี่จ้ะ ตัวนี้กำลังปลูกใหม่พี่น้อง คอสใช่ไหม
ไม่ใช่คอส
เขาเรียกว่าอะไร
เรดโอ๊ต
เรดโอ๊ต เหรอ
โอ้
เพื่อเราบัดขายนี่ขายเป็นโลบ่
หมากเล่นนี่ จังว่า แต่ยังบ่ได้ว่าขายแนวใด ก็ยังบ่ฮู้
มันพอเก็บแล้ว
กำลังอยากเลือกเฮ้ย
มาพี่น้องมาส่องเบิ่ง เป็นจั่งใด
เฮ้ย เป็นตลอดอยู่บ่
แต่ว่าขายหมากเล่นพร้อม หมากถั่วพร้อม
เออ
มาตำด้วยกัน
เออ
นี่จ้ะพี่น้องจ๋า หน่วยใหญ่ใหญ่ อันนี้บ่ทันได้สุกเด้อพี่น้อง ยังเขียวอยู่จ้า
อย่าคืออัน
หมากกันคือพวงอันนี้ก็
อย่าคือหมากแอปเปิ้ล
หันแล้วยังวะ โพดว่าหน่วยใหญ่นี่นะพี่น้องเอ้ย
ปีนี้ยอมรับว่า
เฮ็ดอุลุยอยู่ ผู้ เฮ็ดอุยลุยอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นพวงเป็นพวงอยู่
โอ้ย อย่าว่าว่าบ่มีเพี้ย
เอ้า คือประเด็ดมัน
เอ้า ถือให้ ถือนั่งแล้วมันหัก
เอาเหรอ ฉันเหรอ เอามาเฮ็ดของเขาเจ้ามุนแล้วพี่น้อง เฮ็ดของเขาเจ้ามุนอีกแล้ว
เสียงแต่ละคน
เสียงแต่ละคนน่ะบ่ได้คือเก่าเด้อเดี๋ยวนี้นะพี่น้องเอ้ย
ว่านี่เขาเจ้ามาฮอด
เพิ่นเฮ็ดค้างไว้คือค้างหมากถั่วนี่พี่น้อง เพราะว่าปีกายนี่มันลอยไปตามขี้ดินแล้วมันอยากเน่า มันบ่ได้อันนะ ปีนี้เพิ่นเฮ็ดค้างไว้เลยเนาะ มันหักแล้วตัวนี้มันอัน
มันหนัก
มันหนักหมากมันพี่น้องตัวนี้นะเนี่ย
หนักแล้วมันลง พอดีกับหมากถั่ว
หมากถั่วเพิ่นกำลังแยะๆ เนาะ
เดี๋ยวนี้ซุ่มอยู่สิดู
มีแต่หมากถั่วดำ เพิ่นบ่ปลูกหมากถั่วขาว มีแต่หมากถั่วอัน
พร้อมกินแล้วนะเนี่ย
เออ ได้อยู่ดอกเฮ้ย
เฮ้ย แค่หนึ่งอยู่เลยนะเฮ้ย
เออ
เออ ทาสี
พอดีแล้วเฮ้ย วันที่ 10 กัน
แม่น โอ้ย ยายมันอันที่ 10 บ่
ก็สิได้เก็บวันที่ 9 ตอนแลง
เก็บโลดวันที่ 9 นั่น
อะไรยังวะ
ฉันเก็บเองก็ได้
ยัดใส่ตู้แดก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 ลงไป เอาไปใส่เนาะ ลีลาไปใส่เนาะ หาเลาะเบิ่งหมากถั่วซะก่อนแล้วเฮ้ย
เนี่ยสิได้กิน
เนี่ยสิได้กินนี่ ผู้
หมากถั่วกะมันบ่ค่อยงามพี่น้อง เพราะว่ามัน
ลมบ่
ลมแน่ แล้วก็
กำลังออกซำนี้พี่น้อง
อันอิหยังก็
อันเนี้ยหน่อยหนึ่ง
ถ้าเอาเม็ดเก่ามันนั่นเด้ เอาเม็ดเก่ามันอันมาปลูก และมันสิบ่คือโตที่อันเฮาไปซื้อเอาตัวเม็ดตัวเขาคัดมานั่นเด้ คือกันกับอันดอกดาวเรือง เขาเจ้าเฮ็ดมันมานั่นเด้
เออ เอาไปปลูกแล้วมันสิบ่งาม
ปลูกแล้วมันสิบ่งาม
ได้
แต่ว่าเองเบิ่งแล้วมันบ่มีฮอดเม็ดทางในตึงซ้ำ นั่น
มาพี่น้องชมสวนซะก่อน บ่ได้มาหลาย บ่ได้พามาเบิ่งหลายอาทิตย์แล้วจ้า นี่ตัวนี้ก็คือ
บ่อน้ำหักอีกแล้ว
หมากแตงเพิ่นเนาะ บ่เป็นตาสิแตกว่าซั่น เพิ่นสิถอนถิ่มแล้ว เรื่องจะรอดจะแลดอยู่พี่น้องเอ้ย
อ่ะ ซิมมึงดูแม่ใหญ่
บ่มีเพีย
ซิมมึงดู
บ่ได้ฉีดยาบ่
บ่
บ่จ้า ปลอดสารพิษ หาฉีดปุ๋ยมื้อวานนี้
โอ้ย เสียใส่ก้นอีกแล้ว เสียใส่หม่องมันใส่เด้หู
ตัวนี้คือผักเพิ่นลงใหม่พี่น้อง ของบ่าวอาจก็ยังสิได้กินสุดนี่ล่ะจ้า สีนานบักใหญ่ๆ โอ้ ขี้คร้าน
โอ้ย ของเธอ
อันนี้เด้
ค่าเหลือ 30 บาท
เออ เหลือ 30 ก็เอาไว้กินนานนี่ เฮ้ย
พายุค่ะ มันสีอันนั้น มื้อนี้มันล้มแล้วมันบ่อยากงาม
โอ้ย มดอันนั้นกินเบิ่งแล้ว เบิ่งในตั๊กแตนนั่น คูอยู่อันไปอยู่โคบๆ พี่น้องเอ้ย
นี่มันเป็นน้ำแตงนี่ว่านี่ แม่งานเต่าทองนี่บอกให้เต่าขี้ใส่
เจ้าขี้อีกเลย โอ้ สวยงามเด้อพี่น้องเด้อ กำลังขึ้นจ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ทุกคน สวยงามพี่น้อง สีนานบักใหญ่พี่น้อง
เจ้าก็เช่าให้ดีกว่า
โอ้ สีนานบักใหญ่ๆ หนึ่ง เจ้าขี้ไทยเพิ่นว่า หามันงามว่าซั่น
สั้นใช่นี่ สั้นไปมึงเนี่ยมันกิน
เอาใส่กับ
มาแค่ตะลุกนี่
กินเบิดคือ
เอาจังว่าบ่ผลมอย
มันจะผลไม้แล้วมันบ่ได้นี่เด้อ
มักอื้อก็คือๆ อยู่ได้เหรอ
มักอื้อพุ่มพี่น้องจ้า ใช่ไหม
แมงเต่าทองนั้นหลายๆ มึงกินขี้กู มึงกินขี้กู มึงกินขี้กู
<laughs>
เต่าใส่แมงเต่าทอง เต่าขี้ใส่แมงเต่าทอง
มันหนีเว้ย
บ่ได้หนีเด้อ
สิหนีละหนีเด้อ อย่ามาเศร้าซะอีกนะเด้อ
ตัวนี้เป็นตาได้กินอยู่ละตัวนี้นะ
ขี้ชอบแบบ
สั้นใช่
ขี้ใส่แมงเต่าทองให้มันหนี
นี่ ตัวของอำมาลาปลูกนี่ก็ว่าสิลกถิ่มนี่ก็คืออยู่แล้วเนาะเฮ้ย ก็สวยก็ยังอยู่เด้อ มีแต่ว่าอยากลกถิ่มของอำมาลานั่น
เธอนั่นแหละเป็นคนสร้างมาลกถิ่มโลก
อำมาลาปลูกจ้าตะกี้นะ บ่สวย บ่สวยพี่น้องเอ้ย สร้างเพิ่นว่า เออ ลกถิ่มแล้วเด้อเฮ้ย บ่แล้วเพิ่น เอ้า สวยพะละ เออ นี่อะ ผักอันนี้ก็พอดีพี่น้อง พอดียำเนาะเฮ้ย
ประมาณเดือน 3
ผู้
เดือน 3 ลาว
เออ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิได้เอาเมือยองเมือยำอะไรยังไง
พอถึงพอกินอันบุญบ้าน
อะไรยังวะ ก็สิได้จองเอาไปยำ
เออ ผักชียังว่าทางมันตัวใหญ่เนาะ
นอกจากนะวันที่อลิมียาอยู่เฮือนนะ ผักชีของเพิ่นก็ยังหลายเติบพี่น้อง
เออ หน้านี้ก้นไปแล้วหน้าหนึ่งบ่
ขายไปแล้วนั้นหนึ่ง
เออ ปลูกขายไปแล้วปลูกกิน
ก็คันนี้ผู้ซื้อก็ขาย
ขายโลเท่าไหร่
เขาบ่ได้ขายกิโล ซุข่อยแบบ
มัดขาย
โลกโลกมัดขาย
ขายแบบกับเบอร์โลด
ก็ขายเบิดหัวเลย
ขายเบิดหัว ขาย
หอมหน่อยใส่พร้อม ไว้กินหัวมัน
เนาะ
อันนี้ของเขาเนี่ยไว้เอาหัวเพิ่นว่านี่
เออ เพิ่นเอาไว้หัวนานๆ เดียวนี่
มันเดียวกับพ่อพระเจ้าเหรอ 14 ล้าน
14 ล้านก็ตาย เออ หัวเปื่อยแอแลกของจุเพิ่นนะ คันปลูกก็ได้
กำลังอันแตกหัวมันอยู่มันใหญ่
อันนี้มันยากกว่าแล้ว ของก็ค่อยแล้วมัน
ในห้องน้ำแล้วว่าผักชีก็ว่าจะขายให้มันเบิดเลย อยากปลูกเนี่ยมันหัวมันยังอยู่ จะปลูกบัว
บุญบ้านบ่อัดกะลกให้ มันอยากโพดนี่แหละของข่อย
เออ บุญบ้านน่ะลกให้แท้ เพราะว่าเอาไปกินกับข้าวปุ้น
เอาอยู่ข่อยก็ได้
บ่เลย ฉันก็จะขายให้อา
เออ เจ้าอยากขาย
เราก็ซื้อนำอาดบ่แม่นบ่
เราก็ซื้อนำเจ๊ตุ๋ยนำเราอะ
แม่นบ่
แม่นจ้า
จะกินโลดของฉันนะ
เนาะ
เพิ่นสิซื้อให้ เพิ่นสิซื้อให้
เออ เดี๋ยวว่า
นี่เพิ่มใช่ว่ามันสิบ่พอบ่นี่ 10 มื้อมันได้แล้วนี่ นี่ นี่
เออ มันก็ได้อยู่แหละเพิ่นทอด
เพื่อสิฮอด 10 มื้อเนาะ เพื่อสิฮอดวันที่ 10 เฮ้ย
อันนี้สงสัยโซติ่มยาโบดมัน
ก็กินอยู่ได้
โหดกินอยู่
หากบ่ได้โหดปุ๋ย
อ๋อ คันเอาอันนั้นมาใส่อีกนะ ขึ้นอีกได้เฮ้ย ปุ๋ยเขียวนั่น
ปุ๋ยเขียวหวดบ่
ปุ๋ยเขียวหวด ขึ้นเลย ชวดดวกๆ เขียวอุ้มทุ่มเลย
มันก็เป็นผักหอมอ่อนบุบเลยแหละ มันก็งาม
ถ้าอย่าไปใส่หลาย ใส่บ่วงหนึ่งก็พอ พอหลายก็ตายมาบคือของกันนะ ย่านแต่มันบ่งาม ตายจ้อย
ดิ คันว่าผักอัน เอาจีกุ้งเสีย อ๋อ น้อยๆ เนาะ มันบ่ได้หลาย
ผักอันนี้คอส
คอสดิ
คอส
ก็มาเขาก็อยากได้หลายๆ อย่าง ผักกาดชอกกาดชอบอิหยังสิ
นี่กาดชอบก็ยังได้อยู่นี่
แก้ว
ได้ยังอีกแล้วนะ มันดีกันได้ยัง
ชอบก็มีก็เก็บ มันก็บ่ได้ปานใด เขาก็บ่ได้ว่าสิเอา
ของเจ้านะ
หอมหน่อยซีนะ
เออ
ของข่อยของหอมหน่อยเอา
เออ หอมน้อยเอาบ่ กะนี่
ข่อยผักหอมมันเอาแนวมันไว้ในต้นนั้น
เอาลงเอาในแม่ซิ่งน่ะ
เอ้า
อันแล้วไผไปยองมันอันนั้นน่ะ
เรา หยัง
ผักบัวก่อนนะ
ผักบัวนี่
ผมมันหยัง
นี่
โถถืกมาก
กำลังขึ้นอีกแล้ว อันนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย นี่คือกกเขา
บ้านบ่อาดบ่เนาะ
อันใดเฮ้ย
ท่านได้คันสิเลงอีหลีนะ
โอ้
ผักบัวนะ
เออ มันแป๊บเดียวถ้า
เออ มันยาวนะเสือเรื่องมันยาวนะ มันยาว
ทันบ่นะ
ปุ๋ยแป๊บเดียวนะ อันนี้ค่อยสิว่าไว้เอาหัวมันค่อยก็เลยห้องกลางคืนนี่ยาก หากถ้ามีผู้ซื้อก็ขาย
น่ะ หากว่าสิเอาไว้แต่หัว <laughs> มีผู้ซื้อก็ขาย <laughs> นี่แหละ ถ้าปิดบักฮุ่งเพิ่นนี่แหละ ไปหาตำกินซุ่มนะเฮ้ย
พวกเขากับปั้นนี่ เป็ดข้อยนะมันโหซ่องอยู่มันออกนี่แหละ
เป็ดตัวใด
เอาเบิด เขาก็เฮือนเราเบิด เออ ลาวอยากเลี้ยงบ่ เอาคำว่าละสาวเป็ดข้อย เออ บ่มันจ่อย
ทางนี้ก็เป็ดน้อยเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็บ่น้อยดอก
คูณเท่าไหร่บัดนี้ 50
ต้นคอกนี่นะจักโตนะ
ตัวละ 200 บาท คันขายยังคำใหญ่เนาะ สามตัว
เพิ่นแยกสองพี่น้อง เพราะว่าสองรุ่นเนาะ นี่ตัวนี้เพิ่นแยกมาไว้ตัวนี้ซะ
รุ่นนี่นะมันมีอยู่สามรุ่น แต่ว่า
อันนี้นะเจ้าเลือกออกเบิดซุมนี้นะ
เลือกออก
เอาแล้วอีซุมปีกบาด เอามามื้อน่ะเด้ซะ อีตัวใหญ่นี้
ตัวนี้
เออ
เด้มันสี่ตัว ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนี้ โอ้ย ทีแรกข้อยสิย้ายไปพู้น มันหัก ไก่จิก
ไก่จิก
ข้อยสิจัดการไก่อยู่เดี๋ยวนี้นั่น มันได้ตัวละโลก่อนเดี๋ยวนี้นั่น
<laughs> ยังบ่ได้ฮอดโลบ่เฮ้ย
ยัง ได้ 5-6 ขีดนี่แหละ ว่าสิขายน้อยแล้วก็จักเขาสิเอาหรือบ่
เออ
ถามไอ้แขกก่อน
เนาะ เครื่องปลูกของพังพี่น้องเอ้ย สิพามาเบิ่งอันนั้นซะก่อน ลืม พามาเบิ่งอันหมาก เออ หมากว่าซั่น ดอกไม้ที่เฮาปลูกไว้ อันนี้คือสวนผักของเพิ่นเนาะ
สวยงามตาม
สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะทุกคนเนาะ พู้นพี่น้องเอ้ย มุมสูง
นี่ผักอันน่ะ
ผักหยัง
ผักกาดอิตาลีนะ
เออ
เขามาออกคัก
มันออกไวเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า
ละตุ้ย
สวนผักเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง มีทั้งกะหล่ำเนาะ กะหล่ำปี ผักบั่ว ผักชี แล้วก็ผักกาดดอก แล้วก็เนาะ การห่อสลัดอะไรยังไงก็หลวงหลาย หมากถั่ว หมากแตง หมากเล่น พู้น เป็ดเพิ่นออกมาเลยเด้อน้ำ เป็ดจะออกมาเลยได้น้ำ เป็ดจะออกมาเลยได้ หนองปลาขี้เหือนเพิ่นก็เริ่มบกแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย จักเบิดจักหยังหรือแนวใด อันนี้ก็คือปลูกดอกฮอนไก่อีกแล้วพี่น้อง นี่คือดอกฮอนไก่จ้า เพิ่นปลูกไว้แคมเฮือนเลยตัวนี้ ตะกี้เพิ่นว่าสิปลูกดอกดาวเรืองไว้ แต่ว่าบ่ปลูกก็ย้านมันสิฮ่มแล้วมันสิบ่งาม ให้ปลูกอยู่แดดเนาะ เนี่ย ตัวนี้คือพุ่มดอกดาวเรือง ดอกส่ำกำปั้นนี่แหละพี่น้อง ตัวนี้คือรุ่นก่อนเนาะ รุ่นแต่ปลูกรุ่นทำอิดเลยตัวนี้นะ ตัวทางพุ้นก็คือรุ่นเฮามาเสียหญ้าสุดก่อนหั้นเด้พี่น้อง มาเสียหญ้าซอยบ่าวเอื้อสุดก่อนหั้น ก็ 200 กว่าต้นเนาะ เพิ่นก็เริ่มปลูก ก็ติดแน่แหละพี่น้องเอ้ย หมากถั่ว เพิ่นเก็บหมากถั่ว
สวนเรานี่มีกินทุกอย่าง
หมากพริกเพิ่นน่ะเป็นแล้ว เอาอันมาแต่อันห้องอันเฮาน่ะแล้ว
ข้อยก็ยังว่าบ่ อย่าคือบักพริกขี้หนู บักเขือโพดนะบ่เนี่ย
เออ
เอ้า ว่าอยากได้แนว แต่ว่าบ่ได้กล้าปลูกพริกอันนั้นนะ บ่ได้จะกิน
เออ เขาน่ะปลูกแล้วเป็นแล้ว เพิ่นน่ะหากะไปแซม
ขอบคุณนะจ๊ะ
ขอบคุณจ้า
โถมาตำ
โถมาตำ
นี่ อันนี้นะเธอ
อะไร
มีแต่แมงขี้ แมงวะ แมงขี้นายมากัด
แต่กี้ได้ปลูกแล้วบ่
หมากพริกเพิ่นจ้ะพี่น้องจ้าเนี่ย
เอาของข่อยพูดมันพอปลูกแล้วเนาะ
หมากพริกเพิ่นก็งามจ้า
แม่น
สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ หมากพริก อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะนี่ ปลูกเป็นแถวไป หมากถั่วพุ่มเพิ่นก็เริ่มเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเนาะ ปลูกหยังกะคันบ่แพ้อันมดแมงไม้ก็คือตายดับเบิดพี่น้องเอ้ย กันจักมันสิเหลือจักกกของเพิ่นนี่ก็แมงไม้กิน ดอก อันนี้ก็ดอกใหญ่สวยงามพี่น้องเอ้ย
มันมีอ้อดอกมันดีเนาะ คือว่าจังได้เหนียวมันนี่
มีแต่ดอกใหญ่ๆ ดอกส่ำกำปั้นนี่พี่น้อง ดอกส่ำกำปั้นจ้า งามดีเนาะ ให้เบิ่งใกล้ๆ พี่น้องเอ้ย สวยงามเนาะ ดอกไม้
ดอกไม้ต้นแดงอยู่บ่
ขึ้นชื่อว่าเป็นดอกไม้แต่ดอกหยังก็มักพี่น้อง
ดอกน้อยๆ คือของข่อยผู้บานเลยนะ มันมีลายสีของเขาเนี่ย
เดซี่บ่คือว่า เดซี่กับพาขวัญ
เดซี่กับพาขวัญ
เพราะว่ามันสิดอกน้อยส่ำของข่อยผู้บานนั่น
มันเป็นพันธุ์ใหญ่
บ่แล้ว มันเป็นพันธุ์ใหญ่ เบิ่งในรูปนะ
บ่ แล้วมันสิน้อยส่ำของข่อย แต่มันของเขานี่มันสิได้หลายสีข่อยว่า
จักแหละ
ข่อยเบิ่งลำ
มันเป็นสีส้มกับสีไข่ คือว่า
ส้มแดงแจ่มนะเด้อข่อยก็
เออ แม่นเอาไปตอนผัก ข่อยบ่มีสาวมีอ้อยไปตอนผัก คันบ่ตอนให้มันเอามาโลด
ไปพี่น้องเอ้ย บ่หลายใหญ่ห้างเนาะ ก็สิเก็บภาพบรรยากาศเลาะชมสวนบ่าวเอื้อไว้เพียงส่ำนี้แหละพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
ดอกขอนไก่เพิ่นน่ะ